ไหนใครคุ้นคุณลูกอมซองนี้บ้างคะ นี่คือลูกอมครูเพ็ญศรี product แปลกใหม่ที่หยิบเอา character ตัวละครที่โด่งดัง จากรายการทีวีที่รู้จักกันทั่วบ้านทั่วเมือง อย่างครูเพ็ญศรีมาทำเป็นสินค้าวางขายจริงๆ จากลูกอมครูเพ็ญศรีตอนนี้แบรนด์กำลังไปสู่ก้าวที่ใหญ่ขึ้น นั่นก็คือการจัดตั้งบริษัทใหม่ที่ชื่อว่า WOPE ไม่ธรรมดาเลยนะคะ เพราะว่า WOPE เนี่ยมาจาก 2 บริษัทใหญ่ ในสายธุรกิจอาหารเครื่องดื่ม และธุรกิจสื่อของประเทศไทย คลิปนี้นะคะจะพาทุกคนมาถอดความสำเร็จของลูกอมครูเพ็ญศรีพร้อมกับทำความรู้จักบริษัท WOPE ให้มากขึ้น และต่อไปเนี่ยเขาจะทำอะไร ติดตามได้กับพัฒน์ ภาณุนันท์ใน 7 Minute Bizview สรุปความรู้ธุรกิจใน 7 นาทีค่ะ ย้อนไปเมื่อปีที่แล้วค่ะ คือมีสินค้าตัวหนึ่งที่โผล่มาในร้านสะดวกซื้อ คือติดตาคนมากเลยนะคะ ใครเห็นปุ๊บเนี่ยก็จะจำได้ทันทีว่านี่คือครูเพ็ญศรีตัวละครดังจากรายการทีวี 6 ฉากครับจาน ทางช่อง WorkPoint 23 ครูเพ็ญศรีได้กลายไปเป็นแบรนด์ลูกอมเคี้ยวหนึบอารมณ์ดีซองนี้ค่ะ ซึ่งซองลูกอมก็จะเป็นหน้าทะเลนของครูเพ็ญศรีนะคะ บวกกับรสชาติที่เขาทำออกมา มีรสเปรี้ยวแล้วก็รสเผ็ด ทั้งหมดนี้ก็คือตัวตนของครูเพ็ญศรีที่หลายคนคุ้นเคย คุณครูที่มีความมั่นใจเกินร้อย แต่งตัวสะดุดตา มีมุกตลก สอนหนังสือขำขันไม่เหมือนใคร
โน้ตบุ๊กก็คือโน้ตบุ๊กปะที่เป็นคอมพิวเตอร์น่ะใช่ไหม
ลูกอมครูเพ็ญศรีก็เป็นหนึ่งในตัวอย่างของสินค้าที่ทำการตลาดแบบ Iconic Marketing ที่ถือว่าประสบความสำเร็จนะคะ โดยเฉพาะการรับรู้ของผู้บริโภคค่ะ เป็นกระแสมากเลย โดยครูเพ็ญศรีเนี่ยมีฐานแฟนคลับที่แมสมากนะคะ ไม่ใช่แค่คนไทย แต่ว่าดังไปไกลถึงต่างประเทศ เป็นตัวละครแรกที่ WorkPoint เนี่ยหยิบเอา character มาใช้ทำการตลาดของสินค้า ซึ่งยอดขายลูกอมครูเพ็ญศรีผ่านไปแค่ 1 ปีเนี่ยสามารถสร้างรายได้มากถึง 40 ล้านบาท แม้จะเป็นแบรนด์น้องใหม่ที่เพิ่งเข้ามาในตลาดลูกอมนะคะ แต่ก็น่าจับตาน่าสนใจมากค่ะ เพราะว่าผู้ผลิตเนี่ยมาจาก 2 บริษัทที่ต่างขั้วต่างอุตสาหกรรมกันอย่างสิ้นเชิงเลยค่ะ ซึ่งนั่นก็คือบริษัท Workpoint Entertainment จำกัดมหาชน และบริษัท SAPPE จำกัดมหาชน 2 บริษัทมหาชนนี้อยู่ในอุตสาหกรรมสื่อและอาหารเครื่องดื่มอันดับต้นๆของประเทศไทย อย่าง WorkPoint เองก็เป็นบริษัทสื่อรายใหญ่ โดดเด่นการทำ Creative Content มีรายการดังมากมาย ทั้งทางทีวีและออนไลน์ รวมถึงมีธุรกิจในเครืออีกหลายอย่างส่วนบริษัท SAPPE จำกัดมหาชนก็เป็นบริษัทในอุตสาหกรรมเครื่องดื่ม ต้นกำเนิด Functional Drink ในประเทศไทยค่ะ โดดเด่นในการคิดค้นสินค้าเครื่องดื่มที่เป็นนวัตกรรมใหม่นะคะ เป็นที่รู้จักทั้งในและต่างประเทศ การเข้ามา collab กันนะคะระหว่าง 2 บริษัทมหาชนมูลค่าหลายพันล้านนี้ที่ดูจากคนละสายคนละ business กันเลย แต่ก็พิสูจน์ให้เห็นแล้วนะคะว่าการเป็น business partnership ร่วมกัน อย่างการผลิตลูกอมครูเพ็ญศรีออกมาขายเนี่ยก็เป็นก้าวแรกที่ทำได้ดีเลยทีเดียวค่ะ โดยการใช้จุดเด่นจุดแข็งของแต่ละบริษัทนะคะเข้ามาเสริมสร้างกันและกัน ทั้งในเรื่องของคุณภาพสินค้าและในเชิงการตลาดนะคะ นอกจากนี้ยังได้ก่อตั้งบริษัท WOPE เพื่อต่อยอดธุรกิจในอนาคตด้วย เดี๋ยวนี้บริษัทต่างๆ มักขยายธุรกิจกระโดดข้ามอุตสาหกรรมไปทำอะไรแปลกใหม่นะคะ ที่มันแตกต่างหลากหลาย บางก็ทำธุรกิจที่มันไม่ได้เกี่ยวข้องกับสิ่งเดิมเลยค่ะ โดยใช้กลยุทธ์การเป็น business partnership นะคะ มาช่วยส่งเสริมกันและกันทำให้ธุรกิจใหม่มันแข็งแกร่งมากยิ่งขึ้น อย่างในกรณีของ SAPPE บริษัทที่เชี่ยวชาญในอุตสาหกรรมอาหารและเครื่องดื่มเนี่ยก็ไปจับมือร่วมกับ WORKPOINT ที่โดดเด่นเรื่องของการผลิตคอนเทนต์ความสร้างสรรค์นะคะ พร้อมกับใช้แพลตฟอร์มสื่อที่หลากหลาย นอกจากนี้ยังใช้ทรัพย์สินทางปัญญาที่บริษัทมีเนี่ยมาต่อยอดทำสินค้าด้วย ซึ่งทั้ง2บริษัทไม่ได้จะหยุดแค่นี้นะคะ แต่กำลังวางแผนทำสินค้าอีกหลายตัวเลยค่ะ ที่จะ launch ออกมาในอนาคตนะคะ อย่างเช่น กาแฟสำเร็จรูปเตรียมเปิดตัวสิ้นปีนี้ ซึ่งล่าสุดบริษัทในเครือเนี่ยก็ได้มาจับมือร่วมกันจัดตั้งบริษัท WOPE จำกัด โดยทางผู้บริหารเนี่ยได้พูดถึงความสำเร็จนะคะของลูกอมครูเพ็ญศรีและการร่วมมือกันในงานแถลงข่าวเปิดตัวไว้อย่างน่าสนใจเลยทีเดียวค่ะ
ลูกอมครูเพ็ญศรีออกมาเนี่ยก็ได้รับความนิยมเลย เพราะว่าการที่จะออก product ใหม่ๆ มาตัวหนึ่งเนี่ยเป็นแบรนด์ที่ยังไม่รู้จักเนี่ยมันก็จะมีความยากกว่า แต่ถ้าพอมีแบรนด์ที่หรือว่ามี character อะไรที่คนรู้จักหรือคุ้นเคย มีความรักกับตัวแบรนด์นั้นๆ หรือว่า character นั้นๆเนี่ยมันก็จะทำให้เราต่อยอดทางธุรกิจ หรือว่าในแง่ของการขายได้ดีขึ้นนะ SAPPE ไม่มีสื่อไม่ว่าจะเป็นออฟไลน์หรือออนไลน์เท่า WORKPOINT เพราะนั้นฐานแฟนของ WORKPOINT เองก็เป็นล้าน เพราะนั้นเราพยายามจะบริหารฐานแฟนของ WORKPOINT เพื่อ convert จากผู้ชมมาเป็นผู้บริโภคอะไรพวกนี้ก็เป็นโจทย์ที่เรากำลังตีแล้วก็หาสินค้ามา fit in
WorkPoint เองเรามองหาโอกาสทางเติบโตทางธุรกิจนะครับแล้วก็ strategic partner ที่มีศักยภาพมาโดยตลอดนะครับดังนั้นเองเนี่ยเรามองว่าการที่ได้ร่วมมือกับ partner ที่มีความแข็งแรงและเชี่ยวชาญอย่าง SAPPE ในอุตสาหกรรมที่มีอยู่เนี่ยประกอบกับการที่เรามีจุดแข็งในเรื่องของสื่อที่ครอบคลุมทุกแพลตฟอร์มทีวีออฟไลน์ on ground และสามารถใช้จุดแข็งของตรงนั้นเนี่ยมาก่อให้เกิดธุรกิจแล้วก็เลยมองว่าตรงนี้เองก็เป็นจุดที่ทำให้เราก้าวเข้าไปสู่ธุรกิจ FMCG ครับ
บริษัท SAPPE โฮลดิ้งได้เข้าถือหุ้นในบริษัท WOPE จำกัดร้อยละ 60 ค่ะ ส่วนบริษัทไทยบรอดคาสติ้งบริษัทย่อยของ WORKPOINT ถือหุ้นร้อยละ 40 มูลค่าการลงทุนในบริษัท WOPE อยู่ที่ 50 ล้านบาท โดย WOPE ได้วางแผนพัฒนาผลิตทำการตลาดพร้อมจำหน่ายผลิตภัณฑ์อาหารและเครื่องดื่ม ซึ่งจัดว่าเป็นสินค้าประเภท FMCG คนทั่วไปต้องกินต้องใช้ในชีวิตประจำวัน โดยใช้นวัตกรรมและการสื่อสารที่โดนใจผ่านกลยุทธ์ Entertainment และจะขยายสินค้าเนี่ยไปยังตลาดต่างประเทศในอนาคตด้วย
ก้าวต่อไปของ WOPE เนี่ยเราอ้อมองว่าจะเป็นอะไรที่ค่อนข้างสนุกสนานและตื่นเต้นนะคะผู้บริโภคเองเนี่ยก็จะเห็นสินค้าที่เป็นอาหารเครื่องดื่มที่แปลกใหม่ ตอบโจทย์ผู้บริโภคมากขึ้น แล้วก็มีสื่อที่เข้าถึงผู้บริโภค engage ให้กับผู้บริโภคเนี่ยเข้าใจแล้วก็รับรู้เกี่ยวกับผลิตภัณฑ์มากขึ้นด้วย เป้าหมายของ WOPE เนี่ยต้องบอกว่าในปีหน้าเองเนี่ยเราจะมีสินค้าใหม่ launch อีกอย่างน้อย 2 product ซึ่งเรา target ยอดขายเนี่ยในปีหน้าอีกประมาณสัก200 ล้านนะคะสำหรับ WOPE
และทั้งหมดนี้นะคะก็คือเรื่องราว brand story จากลูกอมครูเพ็ญศรีมาจนถึงการเติบโตสู่บริษัทใหม่ที่ชื่อว่า WOPE ซึ่งไม่ใช่เติบโตมาจากธุรกิจอาหารเครื่องดื่มเท่านั้นนะคะ แต่ว่ายังเกิดจากธุรกิจสื่อด้วยค่ะ ที่มีความแข็งแกร่งในการสร้างสรรค์คอนเทนต์และทำการตลาด การร่วมมือกันนี้เนี่ยก็น่าจะเป็นอีกก้าวหนึ่งนะคะที่น่าจับตาค่ะของธุรกิจอาหารและเครื่องดื่มในประเทศไทย ที่ผสมผสานนะคะทั้งเรื่องของคุณภาพ รวมถึงความสร้างสรรค์ความบันเทิงไว้อย่างครบรสเลยทีเดียวค่ะ
TODAYBizview ความรู้ธุรกิจเพื่อวันนี้